ระหว่างสงครามความขัดแย้งในตะวันออกกลางเมื่อปลายเดือนกันยายน 2567 ที่ผ่านมา อิสราเอลรายงานว่าได้สังหารผู้นำกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ในฐานบัญชาการใต้ดินในกรุงเบรุตของเลบานอน ซึ่งอาวุธที่คาดว่าถูกใช้ในครั้งนี้ คือระเบิดทำลายบังเกอร์แบบ BLU-109 BLU ย่อมาจาก Bomb Life Unit เป็นระเบิดที่ถูกออกแบบให้สามารถเจาะทะลุคอนกรีตหรือโครงสร้างเสริมความแข็งแกร่งอื่นๆ เข้าไประเบิดทำลายสิ่งที่อยู่ภายใน BLU-109 เข้าประจำการในกองทัพสหรัฐตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2528 ตัวระเบิดได้รับการออกแบบด้วยเหล็กหนา 1 นิ้ว หรือประมาณ 2.5 เซนติเมตร มีความยาว 2.4 เมตร เส้นผ่านศูนย์กลาง 37 เซนติเมตร หนัก 910 กิโลกรัม บรรจุระเบิดแรงสูง 550 ปอนด์ หรือประมาณ 250 กิโลกรัม ใช้ชนวนแบบถ่วงเวลาเพื่อให้มีการหน่วงเวลาในช่วงที่ตัวระเบิดต้องเจาะทะลุผ่านสิ่งกีดขวาง และมีชนวนแบบตั้งเวลาได้ เพื่อให้เหมาะกับเป้าหมายแต่ละประเภทตามความต้องการ สำหรับการเพิ่มความแม่นยำในการทิ้งระเบิดนั้น จะมีชุดนำวิถีแบบต่างๆ ซึ่งประกอบด้วยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ และมีครีบควบคุมทิศทาง สามารถเลือกมาติดตั้งรวมกับตัวระเบิดได้ตามความต้องการ ทั้งระบบนำวิถีด้วยไฟฟ้า เลเซอร์ อินฟราเรด กล้องตรวจจับภาพหรือดาวเทียมเป็นต้น การออกแบบให้ตัวระเบิดมีเปลือกหนาและมีน้ำหนักมากก็เพื่อสร้างแรงเฉื่อยมหาศาลที่จะทะลุทะลวงผ่านคอนกรีตเสริมเหล็กหนา 1.8 ถึง 2.4 เมตรได้ หรือทะลุลงไปใต้ดินได้ลึกถึง 15 เมตร โดยยังรักษาประสิทธิภาพของระเบิดแรงสูงเอาไว้ เพื่อไประเบิดทำลายสิ่งที่อยู่ภายใน จึงสามารถใช้สังหารบุคคล หรือทำลายสิ่งที่อยู่ในฐานบัญชาการใต้ดินได้ นอกจากนี้ยังใช้ในการทำลายอาคารสูงได้อีกด้วย ด้วยการทิ้งระเบิดทะลุทะลวงไปทำลายฐานรากของอาคารทั้งหลังให้พังทลายลง BLU-109 สามารถบรรทุกไปด้วยเครื่องบินรบหลากหลายชนิดตามมาตรฐานของนาโต้ได้ และมีใช้อยู่ในกองทัพหลายๆประเทศ เช่นเกาหลีใต้ ซาอุดิอาระเบีย ทูเคีย และปากีสถานเป็นต้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งอิสราเอลที่กำลังใช้ทำสงครามอยู่ในขณะนี้ อย่างไรก็ดีการใช้ระเบิดทำลายบังเกอร์ที่มีอานุภาพสูงเช่นนี้จะต้องปฏิบัติตามอนุสัญญาเจนีวาที่ต้องให้ความคุ้มครองพลเรือนตามหลักมนุษยธรรมด้วยติดตามรายงานพิเศษเขี้ยวเล็บกองทัพซึ่งจะนำเสนอข้อมูลสาระประโยชน์ด้านการทหารและความมั่นคงในมิติต่างๆที่อยู่ในความสนใจได้ใหม่ในครั้งต่อไป
ดังนั้นก็วันนี้อยู่กับพี่จิรัตน์ขึ้นมาพี่จิรัตน์เราเปิดได้ตามนี้ฮะในฐานะที่อยู่ในโครงการจรวดมาพอสมควรเลย
ครับก็ขอสวัสดีครับก็ในฐานะที่ได้สรปนะครับได้ดำเนินการวิจัยพัฒนาจรวดมาตั้งแต่ก่อตั้งสถาบันนะครับก็ในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของผลงานที่เราได้ปัจจุบันนี้ก็คือเป็นในส่วนของจรวดขนาด 122 มิลลิเมตรนะครับที่วางอยู่ด้านบนเนี่ยนะครับ
สองลูกด้านบนนี้เลยใช่ไหมครับ
ก็ 2ลูกด้านบนนะครับก็จะเป็นจรวดระยะยิง 40 กิโลเมตรและระยะยิง 30 กิโลเมตรซึ่งเป็นจรวดขนาด 122 มิลลิเมตรนะครับ
โดยไซส์พอๆกันเลยนะครับผมอันนี้มาถึงจะต่างกันนิดนึงแต่ว่าก็คือมิติค่อนข้างเหมือนกันยิงได้ลำกล้องแบบเดียวกัน
ครับ ใช่ ใช่ครับ
ครับ
ตัวลูกจรวดเนี่ยใช้กับตัวฐานยิงนะครับหรือระบบจรวดแบบ SR4 นะครับซึ่งมีประจำการ
ในกองทัพบกอยู่แล้วใช่ไหม
ในกองทัพบกอยู่แล้วนะครับก็คือวัตถุประสงค์ของสรปคือวิจัยเพื่อเป็นลูกจรวดสำหรับใช้งานในกองทัพนะครับ
อ๋อคือทบเนี่ยมีรถยิงอยู่แล้วแล้วก็มีจรวดอยู่แล้วด้วยแต่ว่าจรวดมันเป็นสิ่งที่มันแบบยิงไปเรื่อยๆนะสิ้นเปลืองไปดังนั้นก็หมายความว่าถ้าเกิดสมมติอนาคตเนี่ยเราต้องหาลูกจรวดมาชดเชยทดแทนในพวกนี้ขึ้นมาเราจะได้ทำเองได้ในประเทศใช่ไหมฮะ
ครับ ถูกต้องครับใช่เลยครับ
ถ้างั้นลองคุณพี่จิรัตน์ช่วยบรีฟนิดนึงสิครับผมว่าอย่างท่อจรวด SR4 เนี่ยไอ้ส่วนที่เราทำพวกหลายทั้งหลายต่างๆพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยเราโฟกัสตรงไหนเป็นพิเศษบ้างอะครับผม
ครับก็ปัจจุบันนะครับเรามีโรงปฏิบัติการที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับซึ่งโรงปฏิบัติการนี้ก็คือเป็นโรงงานที่วิจัยพัฒนาจรวดปัจจุบันเนี่ยเราสามารถทำได้ในส่วนของ ที่เราเรียกว่าส่วนขับเคลื่อนจรวดนะครับก็คือในส่วนของแล้วก็ตัวประกอบรวมนะครับจรวดในส่วนของตัวขับเคลื่อนจรวดเนี่ยเราก็จะมีสามารถทำดินขับเชื้อเพลิงแข็งแบบคอมโพสิตได้นะครับ
อ๋อทำดินขับด้วยตัวเองในโรงปฏิบัติการของเราเลยใช่ไหมครับผม
ทำดินขับด้วยตัวเอง ใช่ครับแล้วก็ตัวส่วนหางเนี่ยก็จะเป็นในจรวด 122 เนี่ยครับจะเป็นจรวดส่วนหางแบบ wraparound fin นะครับเป็นหางม้วนนะครับแล้วก็
อ่า เป็นหางม้วนพับ
เมื่อยิงออกไปมันก็จะกางออกมานะครับ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของหัวรบนะครับเราก็ใช้เป็นหัวรบ แบบมีสเก็ตนะครับ
ครับ
ใช้
เป็น fragmentation blast
เป็น fragment นะครับมีสเก็ต
ครับผม
fragmentation
ก็คือส่วนหัวรบก็อยู่ด้านบนตรงนี้แหละครับผมใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็ด้านบนสุดก็เป็นชนวนนะครับปัจจุบันเราก็ตัวโรงปฏิบัติการของสตปก็สามารถที่จะทำการผลิตนะครับหรือทำทั้งได้ในส่วนดินขับแล้วก็ประกอบรวมตัวลูกจรวดครบนัดได้นะครับก็เป็นความสำเร็จในการวิจัยซึ่งเราได้ ดำเนินการมาตั้งแต่ก่อตั้งสถาบันนะครับ เริ่มดำเนินการตั้งแต่ปี
ก็
53 ครับ
ครับก็ใช้เวลามานานพอสมควรเลยครับคือว่ากว่าจะทำได้กว่าจะทำสำเร็จกว่าจะทดสอบอะไรเนี่ยมีกระบวนการค่อนข้างเยอะทีเดียวเลยขึ้นมา เมื่อวานเราได้มีการไลฟ์เรื่องของพวกมาตรฐานทางจรวดไปเหมือนกัน ซึ่งก็มีหลายตัวมากที่ต้องควบคุม อย่างตรงนี้คือเราทำหัวรบทำส่วนดินขับทำปลอกทำมอเตอร์ทำส่วนทางหลังขึ้นมาปุ๊บเนี่ยปกติที่จิรัตน์ถ้าเกิดสมมติเราทำขึ้นมาเนี่ยสมมติของมีของอยู่แล้วเนี่ยจรวดลูกหนึ่งเนี่ยปกติกระบวนการเนี่ยเราใช้เวลากันเยอะไหมครับผม
กระบวนการในการผลิตนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับจำนวนล็อตที่เราจะสั่งนะครับ
ใช่ครับผม
ก็ถ้าเป็นปัจจุบันเนี่ยขีดความสามารถของโรงปฏิบัติการก็ได้เป็นเดือนหนึ่งก็ได้ประมาณ 100 นัดครับ
โอเคครับก็คืออันนี้คือเป็นมาตรฐานโดยปกติของเรานะครับผมในอนาคตเวลาจะ
ครับ
scale up หรืออะไรต่างๆ มันก็แล้วแต่ของที่จะมีด้วยขึ้นมาและนี่คือปริมาณที่เราอยากใช้ได้ขึ้นมา หัวรบนี่ขนาดนี้โดยตั้งแต่ตรงส่วนนี้ขึ้นมาเนี่ยมันเยอะขนาดไหนครับผมดินหัวรบต่อนัดเนี่ยฮะ
หัวรบเนี่ยจะมีรัศมีการสังหารหรือรัศมีทำลายประมาณ 48 เมตรนะครับ
ครับก็คือส่วนนี้ขึ้นมานะฮะอ๋อครับ
ใช่ครับครับ ในส่วนของหัวรบเนี่ยเราก็ใช้หัวรบจากต่างประเทศนะครับแล้วก็ชนวนหัวจากต่างประเทศ
ครับ อืม
แล้วก็นอกนั้นเราก็จะมีความร่วมมือกับทางศูนย์บริการสร้างอาวุธในการทำหัวรบด้วยนะครับ
อ๋อของกหใช่ไหมครับก็คือเขาก็ช่วยทำให้บางเหล่าบางส่วนด้วย
ครับของกลห ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมก็เหมือนกับเป็นการบูรณาการเทคโนโลยีกับเครื่องมือหลาย ๆ อย่างขึ้นมาคือสตปก็อาจจะไม่ได้มีครบทุกอย่างแต่ว่าสมมติ partner ในเราเนี่ยเรามีปุ๊บเราก็ใช้ตรงนี้ขึ้นมาได้อย่างน้อยจะได้
ครับ
service อะไรทั้งของในประเทศของเราได้ด้วย
ครับ
ครับผมตัวนี้ระยะยิง10กับ40มันต่างกันยังไงบ้างครับไอ้30กับ40เนี่ยฮะ
ต่างที่ความยาวนะครับปัจจุบันก็คือลักษณะด้านนอกเหมือนกันนะครับ
ครับ
ก็ต่างกันที่ความยาวนะครับ
ครับ
ตัว 40 กิโลเมตรจะมีปริมาณดินขับจรวดมากกว่าก็จะยาวกว่าประมาณ
ประมาณนิดนึงใช่
นิดนึงครับ
ครับผม
จะยาวกว่านิดนึงประมาณ
ไม่หลักไม่กี่เซนนะฮะเท่าที่สังเกต
ครับประมาณ 20 เซนนะครับ
ครับผมได้ก็โอเคก็ถือว่าเป็นตัวอย่างของผลงานที่เอามาโชว์ในงานนี้ครับก็เป็นจรวดที่ทำแล้วทดสอบแล้วยิงแล้วผลิตจริงในประเทศแล้วด้วย
ครับ
ก็เหมือนเป็นตัวอย่างอันหนึ่งจริงๆสตบเราอาจจะมีจรวดหลายรุ่นนะครับเดี๋ยวก็คงจะไปดูต่อไป แต่เดี๋ยวนอกจากจรวดที่เพื่อใช้ในราชการสงครามโดยตรงแล้วเนี่ยอันนี้ก็อาจจะมีจรวดอันอื่นด้วย ซึ่งบางท่านก็บอกว่าแล้วเทคโนโลยีจรวดเนี่ยมันเจาะจงเหรอขึ้นมามันใช้ในงานนี้จริงมันมีงานทางฝั่งพลเรือนหรือฝั่งอย่างอื่นด้วยเหมือนกันนะครับผมก็อาจจะเป็นตัวอย่างนิดนึงว่าโอเคมีเทคโนโลยีตัวที่2ที่ของจรวดในวันนี้ขึ้นมา อย่างกลุ่มที่มีคนเคยถามกันอยู่ว่าตัวจรวดดัดแปลงสภาพอากาศเนี่ย ฮะครับผม
ครับเดี๋ยวขอเชิญคุณไพศาลนะครับ
ครับ ได้เอาพี่ไพศาลพี่ไพศาลครับผม
ครับไปพูดนะครับ
พี่ไพศาลขึ้นมาพี่ไพศาลดูแลอันนี้อยู่พอดีเลย
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
พี่ไพศาลช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงสิครับว่าจรวดดัดแปลงสภาพอากาศเราเนี่ยมันเริ่มมาจากตรงไหนใครเป็นความต้องการแรกๆของเราเนี่ยครับ
อ๋อครับ ในส่วนของจรวดดัดแปลงสภาพอากาศเนี่ยนะครับ ก็เป็นความร่วมมือกันระหว่างสทปนะครับ แล้วก็กรมฝนหลวงนะครับ
อ๋อกรมฝนหลวงคือเขามีภารกิจเรื่องนี้อยู่แล้วด้วย
ใช่ครับ ชื่อกรมฝนหลวงเราก็พอจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
ว่า
มีเหตุร้อนเหตุอะไรต่างๆขึ้นมาเขาก็ต้องไปดูแลตรงนั้นขึ้นมาครับผม
หลักๆคือ ครับ ไม่ว่า ฝนแล้งนะครับ
ฝนแรงน้ำขาด
ก็ทำฝนเทียมนะครับหรือว่าถ้าเกิดลูกเห็บ
ครับผม แล้ว
ก็ช่วยในเรื่องของการบรรเทาลูกเห็บครับ
อ๋อใช่ครับแต่โดยปกติกรมฝนหลวงเนี่ยเขาใช้เครื่องบินนี่ใช่ไหมขึ้นมา
ใช่ครับ
ใช่ครับผมเครื่องบินขึ้นมาแต่ที่ได้พอเราดีไซน์มาทำไมเราถึงไม่ใช้เครื่องบินแล้วทำไมถึงเราเลือกมาใช้เป็นจรวดอย่างเงี้ยครับผมมันมีข้อดีอะไรที่เขามองเห็นไหมฮะ
ได้ครับก็ขออนุญาตเกริ่นก่อนนะครับก็คือว่าปกติในกระบวนการการทำ ตัวฝนเทียมเนี่ยนะครับมันก็จะมีในเรื่องของการโปรยสารเคมีนะครับ
ใช่โปรยสารเคมี
แล้วก็จะเกิดการควบแน่นของตัวเมฆนะครับ
ครับผม
แล้วกระบวนการสุดท้ายก่อนที่เมฆจะกลายเป็นฝนเนี่ยนะครับเราก็จะโปรยสารเคมีตัวหนึ่งที่เรียกว่า silver iodide นะครับ
silver iodide
เพื่อที่จะทำให้ตัวเมฆเนี่ยกลั่นตัวกลายเป็นฝนนะครับ
ครับเหมือนจับตัวลงมาแล้วเป็นฝนได้ฮะ
ถูกต้องครับ ซึ่งกระบวนการเดิมเนี่ยเราก็จะต้องใช้นักบินนะครับขับเครื่องบินนะครับแล้วก็ บินเข้าสู่ ก้อนเมฆนะครับซึ่งก้อนเมฆเนี่ยเขาก็จะหนาทึบแล้วเพราะฉะนั้นวิสัยทัศน์อะไรเขาก็จะมองไม่เห็นนะครับก็จะเป็นอันตราย
กลุ่มเมฆครับเนี่ย ใช่ ใช่คือมันจะมืดไปหมดเลยเพราะว่ามันเมฆดำเมฆแบบฝนใกล้ตกเนี่ยฮะใช่ไหม
ถูกต้องครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นเราก็เลย มีทางเลือกอีกทางหนึ่งก็คือการใช้จรวดตัวนี้นะครับ
ครับ
ที่เราจะส่งตัวจรวดแล้วก็ตัว silver iodide นะครับที่เป็นสารเคมีในการทำให้เกิดฝนเนี่ยนะครับขึ้นไปสู่ท้องฟ้านะครับก็คือตัวจรวดตัวนี้นั่นเองครับ
ก็คือแทนที่จะใช้เครื่องบินเสี่ยงบินเข้าไปในพื้นที่ที่อันตรายก็คือใช้จรวดยิงจากภาคพื้นดินไปแทน
ถูกต้องครับ
ใช่ครับอ๋อโอเค
เราก็สามารถที่จะประหยัดในเรื่องของค่าใช้จ่ายได้ด้วยนะครับก็คือตัวต้นทุนของจรวดเนี่ย
เครื่องบินออกบินก็แพงนะ ครับ ครับ
ในการส่งขึ้นไปนะครับเมื่อเทียบกับการที่ใช้เครื่องบินส่งขึ้นไปเนี่ยก็จะถูกกว่านะครับ
ถูกกว่านะครับผม
ถูกกว่าครับแล้วก็อีกประการอย่างที่กล่าวไปก็คือว่าลดความเสี่ยงที่เกิดอันตรายกับตัวนักบินและเครื่องบินได้ด้วยครับ
อ่า มันเหมือนได้สองอย่างลดความเสี่ยงคือถ้าเกิดเครื่องบินเป็นอะไรนักบินนักเครื่องบินตกนักบินเสียชีวิตก็ยิ่งเป็นกันใหญ่แต่อย่างน้อยอันนี้อยู่บนพื้นแน่นอน
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมแล้วที่ว่าประหยัดนี่คือมันประหยัดยังไงบ้างครับเราดีไซน์ไงให้มันประหยัดบ้างอะครับผม
ครับในส่วนของตัวการออกแบบของเรานะครับก็คือตัวอย่างที่เห็นนะครับผิวข้างนอกเนี่ยจะเป็นลักษณะของตัววัสดุคอมโพสิตนะครับที่จะเป็นลักษณะของตัวคาร์บอนไฟเบอร์
ครับ แข็งเป๊กเลยฮะ
นะครับครับก็จะเป็นในส่วนของตัว คาร์บอนไฟเบอร์ผสมกับเส้นเรซินนะครับ
ครับผม
ซึ่งก็จะมีคุณสมบัติที่สามารถรับแรงดันได้ดีนะครับแล้วก็
อ่ามันตกแล้ว
เขาเสมือนกับเป็นเหมือนพลาสติกอะครับ
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าเขาตกลงมาเนี่ยอย่างน้อยๆก็คือไม่ได้สูไม่ได้มีอันตรายไม่ได้เสี่ยง
ไม่เสียหายนะไม่เหมือนลูกเหล็กตกมาเหมือนเป็นท่อเหล็กใหญ่ๆตกมาใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับแล้วกระบวนการในการ ยิงของเขาเนี่ยนะครับก็คือเราจะยิงขึ้นไปในแนวดิ่งนะครับ
ยิงตรงๆแนวดิ่งอย่างนี้ฮะ
แนวดิ่งหรือว่าอาจจะเอียงนิดหน่อยนะครับแต่ว่ามุมค่อนข้างจะสูงอยู่นะครับแล้วตัว
อ่า อ่า ยิงมุมชัน
จรวดเนี่ยเขาก็จะขึ้นไปประมาณ7กิโลนะครับคือ performance เขาเนี่ยได้ประมาณ
ๆ7 กิโลอะ
6-8 กิโล
7 กิโลก็หก
ทำไมถึงเป็น 6-8 ล่ะครับ
มัน
ก็เพราะว่า
ช่วงเมฆฝนมา
นะ ระดับนั้นเนี่ยก็คือจะมีเมฆเย็น ซึ่งเป็นระดับเมฆที่ไว้ใช้ทำตัวฝนเทียมลงมาครับ
อ๋อ ทำฝนเทียม อ๋อคือเราคำนวณมาแล้วว่าความสูงขนาดนี้พอดี
ถูกต้องครับ
ขึ้นมาว่าทำขึ้นไปถึงได้โปรยสารเคมีได้
ครับ
แล้วก็ตกกลับมาแล้วตกกลับมามันเป็นตกแบบไหนครับเนี่ยใช่ไหมจะตกใส่หัวใครไหมฮะ
ก็ลักษณะของจรวดอย่างเงี้ยเราก็จะตกเป็นลักษณะเหมือน projectile
พาราโบลายิงขึ้นไปใช่ไหมครับ
เป็นพาราโบลาใช่ครับ แต่ถามว่าในส่วนของตัวที่ปล่อยสารเคมีก็คือพอมันไปถึงชั้นเมฆแล้วเนี่ย
ครับ
จะเห็นว่าตรงนี้นะครับจะมีช่องตรงนี้นะครับ
ช่องพ่นสีขาวๆนี่ไหม
ก็จะเป็นช่องที่ใส่พลุ silver iodide นะครับที่เป็นสารเคมีในการทำให้เกิดเป็นฝน
ครับ ก็คือมันจะโปรยออกมาตามช่องพวกนี้
ใช่ครับ เราก็จะมีตัวระบบ timer นะครับ
ครับ
พอถึงระยะเวลาที่ตั้งไว้ก็จะเป็นระยะเวลาเดียวกับที่ตัวจรวดเนี่ยขึ้นไปถึงชั้นเมฆ
ขึ้นไปถึงความสูงที่ว่านั้น
ถูกต้องครับเขาก็จะ eject ไอ้ตัวของ
สารเคมีพวกนี้ออกมา
สารเคมีตัวนี้ออกมา ซึ่งตัวจรวดเนี่ยเราสามารถใส่ได้ทั้งหมด 4 ช่อง
อ๋อฮะ
นะครับ ขั้นต่ำเนี่ยเราใช้ประมาณสัก 3 ช่องเนี่ยก็เพียงพอต่อการทำให้เกิดฝนแล้ว
ครับ ครับผม
นะครับแต่ว่าเราก็เผื่อไว้เป็น 4 ช่อง
ครับผม
หลังจากนั้นเนี่ยพอเราปล่อยพลุ silver iodide แล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมีในเรื่องของ ระบบหน่วงเวลาอีกหน่อยหนึ่ง
ทวงเวลาลงเวลาไว้เองฮะ
ครับ แล้วพอจรวดเริ่มตกลงมาแล้วเนี่ยนะครับ
เริ่มโค้งลงมาแล้ว
เพื่อความปลอดภัยเรามีระบบ safety
อ่า
เรียกว่าระบบ eject ร่มนะครับ
มันเป็นพาราชูตออกมา
เพราะฉะนั้น พอมัน eject ร่มก็คือมันปล่อยร่มมาปุ๊บเนี่ยจรวดเนี่ยแทนที่จะตกลงมาด้วย gravity นะครับ
ด้วย อ่าฮะ
ก็จะมีร่มหน่วงก็จะค่อยๆลงมาเป็นร่มชูชีพ
มันก็ค่อยๆลงมา มันก็จะไม่ตกใส่ใครแบบรุนแรงเกินไป
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นทำให้ตัวจรวดที่ตกลงมาเนี่ยก็คือความเร็วไม่มาก ก็จะไม่เป็นอันตรายต่อคนที่อยู่ด้านล่างครับ
อ๋อ แสดงว่ามันมีมวลล่มชูชีพซ่อนอยู่ข้างบนหัวนี่ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับที่เราเห็นยาวๆเนี่ยนะครับ
ครับอ๋อมันเลยกินที่นิดนึง
ก็จะมีส่วนของตัว ระบบร่มนะครับ อยู่บริเวณด้านหัว
อ๋อก็เห็นก็ยิงลากยาวไปตรงนี้ได้แล้วก็ปล่อยสารเคมีตรงนี้ส่วนที่เหลือก็เป็นเชื้อเพลิงดินขับขึ้นไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราทดสอบครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ครับ
อันนี้เรา
น่าจะสักพักหนึ่งแล้วนะ
ทดสอบไปก็อันนี้พอดีเราปิดโครงการแล้วนะครับ
อ๋อปิดโครงการอ๋อโอเค
ครับก็น่าจะประมาณสัก2-3 ปีแล้วครับ
ได้ครับผมก็คือหมายความมีการทดสอบจริงแล้วล่ะหมายว่าใช่
ทดสอบจริงครับ แล้วก็เรามีการทดสอบนะครับ
ได้
ตอนนั้นล่าสุดก็คือเราไปทดสอบยิงภาคพลวัตนะครับที่อำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะครับ
อืม อ๋อโอเค
ซึ่งเราก็เก็บมาเป็นวิดีโอด้วยนะครับที่เห็นตามรูปนี้เลย
ครับผมอ๋อนี่ขึ้นมาก็คืออ๋อเนี่ยเคยยิงกำลังยิงอยู่เลยเนี่ยยิงขึ้นไปขึ้นฟ้าเลย
นะครับ
มา
ซึ่งตอนนี้ที่เรายิงขึ้นไปแล้วก็ด้วย ลักษณะของ
การเคลื่อนที่ของมันใช่ไหม
พื้นที่แล้วก็ตัวเมฆที่เขา ทำเตรียมไว้สำหรับ
เตรียมฝนเทียม
จะทำฝนเทียมแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะเกิดเป็นลักษณะของฝนที่ตกลงมาอย่างนี้
ครับอ๋อเนี่ยเห็นไหมมันคือเมฆก่อตัวแล้วจับเป็นก้อนดำๆนั่นนะ
นี่นะครับจะเห็นว่าเป็น ช่วงที่มันมีฝนตกเนี่ยครับเป็นกลุ่มตรงนี้
ครับ
ครับ
ตอนนี้ก็คือตกเนี่ยเห็นก้อนด้านขวานี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่าฮะก็คือยิงขึ้นไปก็คือ
ซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่ที่เราใช้ก็คือจะบริเวณเหนือเขื่อนนะครับ หรือบริเวณที่เป็นป่า
อ๋อเหมือนกับที่ว่าเจตนาแบบว่าให้ฝนตกบังคับให้ฝนตกเหนือเขื่อนจริงๆอย่างนี้ใช่ไหม
ถูกต้องครับ ก็จะช่วยเก็บน้ำฝนได้ดี
อ๋อ อ๋อมันก็จะสามารถประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างคือทำหน้าฝนแล้งก็ยังดีนึงหรือฝนไม่แล้งแต่ว่าอยากจะเก็บน้ำเราก็เลือกตำแหน่งให้ฝนตกอย่างนี้ขึ้นมาก็เหมือนกับเป็นวางแผน
ได้ครับ ก็ขึ้นอยู่กับ ปริมาณเมฆช่วงนั้นด้วยว่าเหมาะที่จะสามารถทำฝนเทียมได้หรือเปล่าครับ
ได้ครับผมซึ่งก็เหมือนกับกระบวนการทำฝนเทียมตามปกติแหละแต่เรามีแค่เครื่องมือมีเครื่องมือใหม่มาเพิ่ม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผมก็ถือว่าดีเลยทีนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของโครงการของจรวดของสทบนะครับอันนี้คือเป็นโครงการจรวดที่เป็นแบบ dual purpose หรือใช้ทางภาคพลเรือนมาอันหนึ่งแล้วทีนี้แต่นอกจากนี้คือยังไม่ได้มีแค่นี้ มันมีโครงการจรวดที่เป็นภาคพลเรือนอีกอันหนึ่งที่มันเพิ่งมาโครงการปีนี้เองด้วยขึ้นมาว่าเป็นของใครขึ้นมาว่าจะมีทำขึ้นมาว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้มีเห็นโครงการเห็นจรวดไอ้ลูกสีแดงๆเนี่ยครับผมมันเขียนชื่ออยู่ด้านหน้าจรวดดับเพลิงขึ้นมาทีนี้มันจะเห็นว่าอยากจะอยู่กันนิดนึงว่าเอ๊ะนี่เป็นโครงการที่เพิ่งใหม่หลายๆคนที่มาปีที่แล้วบางทียังไม่เห็นหรืออะไรต่างๆเนี่ยที่อยากให้ลองช่วยเล่านิดนึงได้ไหมครับว่าโครงการนี้มันเริ่มขึ้นมาได้ยังไงขึ้นมาแล้วมีเป้าหมายอะไรเป็นพิเศษขึ้นมา
ครับก็โครงการนี้นะครับก็คือเป็นโครงการวิจัยและพัฒนาจรวดดับเพลิงครับก็ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าจรวดดับเพลิงเนาะก็คือวัตถุประสงค์ของจรวดตัวนี้คือเป็นทางเลือก
ครับ
ให้หน่วยดับเพลิงอะครับให้สามารถเข้าไปกู้ภัยเข้าไปดับเพลิงดำเนินการต่อได้ซึ่งถ้าจรวดสามารถดับเพลิงได้อย่างเงี้ย
อย่างนี้รูปดีเลยครับผม
ใช่ครับก็อย่างเงี้ยเป็นรูปดีเลย
นี่คือตอนที่จำลองการดับเพลิงใช่ไหม
ก็ ใช่ครับอันนี้คือตอนไปทดสอบสารดับเพลิงครับ คือถ้าสามารถดับเพลิง ได้ก็ถือว่าเป็นโบนัสที่ดีแต่จุดประสงค์หลักคือหน่วงไฟเพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถเข้าไปดับเพลิงในอาคารได้
ครับ ครับ อ๋อคือเราไม่ได้คาดหวังว่าจรวดนี้จะต้องดับเพลิงวูบในทันทีแต่ว่าเราแบบว่าเฮ้ยเปิดโอกาสแบบไฟแรงๆมากเนี่ยสร้างจังหวะช่วงหนึ่งให้คนที่ผจญเพลิงเนี่ยสามารถเปิดเข้าถึงพื้นที่ได้อย่างนี้ใช่ไหม
ถูกต้องครับ ใช่ครับเข้าถึงพื้นที่ได้แล้วก็ดำเนินการต่อได้
ดำเนินการช่วยเหลือคนที่อยู่ข้างในหรือดำเนินการดับเพลิงด้วยวิธีการอื่นๆ
ใช่ครับซึ่งแพลตฟอร์มนี้คือเราเพื่อเป็นทางเลือกให้กับเจ้าหน้าที่ครับ
ครับคือมันจะต่างกันนิดนึงอย่างบางทีเจ้าหน้าที่เนี่ยปกติเวลาดับเนี่ยเขาต้องลากสายดับเพลิงเข้าไป
ใช่ครับ
แต่นี่คือเหมือนกับสร้าง range หรือสร้างระยะเข้าถึงที่มากขึ้นโดยที่ยังตัวเองยังปลอดภัยอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ครับ ครับ
ครับ
ถ้าเกิดอย่างนี้ขึ้นมาเราจรวดเพลิงจรวดนี่ไซส์นี่ขนาดประมาณเท่าไหร่ฮะเนี่ยขึ้นมาด้วย
ตัวนี้จะเป็น 89มิลลิเมตรครับ
89 มิลลิเมตรใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ขนาดใหญ่กว่าลูกปืนคอนิดนึงขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง
ใช่ก็ ใช่ครับเพราะว่าจรวดตัวนี้จะพัฒนาต่อจากจรวดฝนดังนั้นขนาดคือจะใกล้เคียงกัน
ครับ อ๋อคือเราเอาองค์ความรู้ที่ได้จากจรวดฝนนะก็มาต่อยอดด้วยแหละคือไม่เรื่องเชื้อเพลิงขับดันแต่ด้วยความที่ว่าให้มันเนื่องจากมันไม่ต้องบินสูงมาก
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
6-7 กิโลเอาบินแค่ระยะใกล้ๆก็เลยลดขนาดลงมาได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับแล้วที่นี่เวลาทำจริงขึ้นมาคือมันคงไม่ได้ใช้แค่นัดเดียวใช่ไหมเพราะเห็นมีอยู่ข้างๆอีกอันหนึ่ง
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับก็คือจะเป็นการสามารถยิงซันโวได้ถึง4นะกรณีที่แบบไฟยัง
กดรัวๆอย่างเงี้ยไหม
ไม่ใช่ครับก็คือจะหน่วงเวลาสัก2 วิ 2-3 วิแล้วก็ต่อเนื่องเลย
อ่าฮะต่อลูกต่อ ครับก็ยิงเหมือนกับยิงต่อเนื่องไปว่าจะเกิดอะไรต่างๆขึ้นมาเหมือนกับอันนี้เราเป็น
ครับ ครับ ครับ
product ที่เราร่วมกันทำใช่ไหม
ใช่ครับเป็นได้รับเงินได้รับงบประมาณจากวชมาครับ
ครับทุน อ๋อวชสปอนเซอร์เรื่องของงบการวิจัยตรงนี้ให้ใช่ไหมฮะครับ
ใช่ครับ ใช่
แล้วเราทำก็ทำดูเหมือนจะเนี่ยดูเห็นจากชื่อเหมือนจะทำในประเทศเรากันหมดเลยหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับเป็นชิ้นส่วนในประเทศทั้งหมดเลยครับ
100% ชิ้นส่วนในประเทศครับผมอ๋อ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่มีใครบ้างเนี่ยมีพระจอมเกล้าลาดกระบังลาดกระบังอยู่ด้วยกันขึ้นมาเรา
ครับผม ใช่ครับ
สทปเราแล้วระบบไอ้ตัวแท่นยิงเนี้ยเราดีไซน์อะไรกับมันบ้างครับผม ขึ้นมาเราตัวทำที่นี้ขึ้นมาคือเราดีไซน์คือมันช่วยให้แบบเราไม่ต้องแบกไปทีละนัดขึ้นมาใช่ไหมติดกับยานพาหนะหรืออะไร
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเอาไว้ติดกับยานพาหนะและสามารถเข้าถึงได้เร็วครับ
อ๋อก็
ครับผมเข้าถึงได้เร็วยิงได้แม่น
คือแบบว่า อ๋อใช่ยิงได้แม่นนี่คือหมายความว่าคือแบบยิงมือ
ครับ สามารถปรับมุมอะไรต่างๆได้แม่น
เราก็คำนวณเลยว่ามุมนี้ยิงได้กี่องศากี่องศา
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับก็จะมีเห็นมีขึ้นมาปุ๊บอันนี้ก็สั่นโวไปทั้งแท่นนี้ชุดนี้ มันดูใหญ่เหมือนกันนะฮะเนี่ย
ใช่ครับใช่เป็นต้นแบบครับตัวนี้จะเป็นต้นแบบแท่นยิงแต่ถึงเวลาสมมติถ้าพัฒนาต่อไปปุ๊บก็จะสามารถก็คือจะ
ครับหนักไหมฮะเนี่ย ครับ อืม
customize กับแพลตฟอร์มอะไรต่างๆได้อีกครับ
ครับอันนี้คือเหมือนกับเป็นตัวตั้งต้นว่าโอเคเราวางนี้นะอันนี้เหมือนนึกถึงผมนึกถึงจินตนาการว่าเหมือนวางอยู่หลังรถปิกอัพอย่างเงี้ย
อ่าใช่ครับ
ครับแล้วชุดดับเพลิงก็เข้าไปไอ้นี่ก็ยิงจากข้างหลังเข้าไปให้
ใช่ครับ ใช่ครับเราจะดีไซน์ให้สามารถติดตั้งได้ต่อครับตัวนี้
ครับ เห็นมี built-in กล้อง camera built-in sensor หลายตัวอยู่เหมือนกันเลยนะเนี่ยฮะมาข้างๆขึ้นมา
ใช่ครับ ก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นตัว rangefinder ครับตัวจับระยะ
ครับก็อ๋อคือหมายถึงว่าเราจะได้รู้ว่าเวลายิงไปปุ๊บไอ้จุดที่เกิดเหตุเนี่ยระยะเท่าไหร่จากจุดเรา
ใช่ ครับระยะเท่าไหร่ใช่ครับวัดระยะเท่าไหร่แล้วก็คำนวณว่าเป็นมุมเท่าไหร่ประมาณนี้ครับ
ต้องมุมเท่าไหร่ยิงได้ก็เหมือนกับเป็น fire control แบบหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับเป็น fire control แบบหนึ่งครับ
ใช่ก็เหมือนคือเราก็ประยุกต์เทคโนโลยีพวกระบบควบคุมการยิงนั่นแหละเหมือนระบบควบคุมการยิงที่เห็นตามป้อมปืนของรถของยานพาหนะต่างๆเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
อันนี้ก็ประยุกต์มาแต่ว่ามาใช้กับของอุปกรณ์ภาคพลเรือนในการรักษาความปลอดภัย
ใช่ครับถูกต้องครับ ถูกต้องครับมาประยุกต์กับอุปกรณ์อย่างเนี้ยคือมาประยุกต์กับตัวจรวดดับเพลิงครับ
อ๋อ ครับผมอย่างแท่นนี้ขึ้นมาไซส์ขึ้นมาโอ้นี้อันนี้ก็ใหญ่เหมือนกันน่าจะหนักพอสมควรแต่ว่า
ครับ
มันถ้าติดบนยานพาหนะก็ไม่เป็นไรมั้งเพราะว่ามันแบบคนไม่ต้องแบกขึ้นมา
ใช่ คนไม่ต้องแบกอยู่แล้วครับ
ครับ
ใช่ครับ
ใช่ประมาณรถกระบะคงไม่ใช่รถมอเตอร์ไซค์
พอถึงเวลา <laughs> แบกมอไซค์ไม่ได้ไหว
ครับ ครับผมได้อันนี้เราปกติเฟสนี้ปัจจุบันการศึกษาของเราทำไปถึงขั้นไหนแล้วครับผม
<laughs> เฟสหมายถึง
ครับหมายถึงว่าตอนนี้เราทำไปถึงขั้นตอนไหนแล้วครับตอนนี้คือเราเริ่มจะมีแผนการทดสอบยิงทดสอบอะไรหรือเปล่า
เฟสต่อไปนะครับจรวดเนี้ยจะเป็นยิงสำหรับดับไฟป่า
ดับไฟป่า
ซึ่งปัญหาเนี้ยคือว่าปัญหานี้คือว่าไฟป่าเราจะเห็นแล้วนะครับว่าในภาคเหนืออะไรต่างๆพวกเนี้ยจะมีปัญหาไฟป่าเยอะมาก
มีเยอะเลย ครับ
ครับก็จรวดเนี้ยจะสามารถยิงไปตอบโจทย์ดับไฟป่าได้ซึ่งจรวดเนี้ยเคยยิงได้สูงสุด จากพื้นสู่พื้นอ่ะได้ถึง500เมตรครับ
ก็500 เมตรก็คือยิง
ใช่ครับแล้วก็
เล็งจากข้ามและมุมได้
ใช่ครับอันนี้คือเป็นการยิงจริงแต่ถ้าการคำนวณอะได้ถึง1 กิโลเมตรโดยประมาณครับ
อ๋อโอเคคือโดยทฤษฎี1 กิโลเมตรแต่ว่าโอเคเราคาดหวังว่าโอ้ effective 500แล้วกัน
ใช่ครับ
โอเคได้งั้นก็เป็นตัวอย่างที่ดีอันหนึ่งเลยนะครับผมขึ้นมาของเทคโนโลยีของสตปอันหนึ่งขึ้นมาก็โอเคงั้นก็เป็นประโยชน์ของท่านมากเลยครับขอบคุณมากครับวันนี้ครับผม
ครับ ครับขอบคุณค่ะ
ครับ